สวัสดีครับมาดูมาเก็ตอาราลสิตประจำวันประหัสที่2ี่ธันวาคม2022กันสำหรับยูโรนะครับก็เป็นไปตามคาดราคายังติดอยู่ในบาลานซ์แซรีนี้นะครับบาลานซ์ Balance มาแล้ว9วันเมื่อวานนี้ดูเหมือนพยายามที่จะเบรกเอาท์แต่ก็อย่างที่บอกไว้เตือนไว้นะครับว่าการเบรกเอาท์ช่วงนี้ต้องมอนิเตอร์ด้วยว่ามันจะเฟลหรือเปล่าเพราะมีโอกาสสูงนะครับที่มันจะเฟลเนื่องจากว่าผู้เล่นหลักก็คือพวกสถาบันการเงินเขาไม่อยู่ในตลาดกัน นะครับโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คาดการว่าถึงจะถึงปีใหม่ถ้า Unemployment Claim ตัวเลขของสหรัฐวันนี้ไม่ได้มีอะไรเซอร์ไพรส์มากนักเนี่ยมันก็มีสิทธิ์สูงมากที่ราคานั้นจะยังติดอยู่ในบาลานซ์เซเรียนี้ต่อไปนะครับโอเคนี่คือยูโรพาดอล่านะครับราคาขึ้นไปเทสบาลานซ์เซเรียนหแล้วก็เป็นไปตามปกตินะครับถ้าเบรกไม่ได้เนี่ย เราก็จะเจอเซลเลอร์กลับเข้ามาแอคทีฟเอาราคาแบ็กกลับลงมาสู่บาลานซ์เซลเลโลนะครับเพราะฉะนั้นเช่นเดียวกันกับยูโรถ้าอันอินพลอยเมนต์เคลมนะครับตัวเลขไม่ได้แย่หรือว่าไม่ได้ดีมากนักเนี่ยก็จะมีสีสูงที่ตลาดนั้นจะบาลานซ์ซิงอยู่ในกรอบนี้นะครับแล้วการเบรกดาวหรือเบรกเอาขอให้มอนิเตอร์ให้ดีเพราะมีสิทธิ์ที่จะเฟล l เช่นเดียวกันสำหรับพาวดอลลาร์ ในขณะที่ทองคำนะครับหลังจากเฟลเบ็กเอาท์เมื่อ2วันที่แล้วปรากฏว่าราคาเมื่อวานนี้เทรดอยู่ในกรอบแคบๆกลางบาลานซิ่ a งเรนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึง o อา o r อ u n i t นตี hmm. ้ก็ไม่มีเท่าไหร่ถ้าราคายัางติดอยู่กลางบาลานซิ่งเรนแบบนี้เนื่องจากว่าเวลาที่ตลาดนั้นบาลานซิ่ g งขอบบนขอบล่างนะครับ mm hmm. คือก mm ูเท็ดโลเคชันเท่านั้นนี่คือทองคำ mm hmm. ดาวโจนส์นะครับราคาขึ้นไปเทสบาลานซ์เรยไฮ รอบที่1น,นะครับเมื่อวานนี้ขึ้นไปรอบที่2เช่นเดียวกันคอนเซปต์เดียวกันถ้าเบรกไม่ได้เราจะเห็นเซลเล์ r กลับเข้ามาแอ t คทีฟแล้วเอาราคานั้นลงมาอย่างน้อย,อยๆกลางบาลานซิ่งเรน์เมื่อราคาอยู่กลางบาลานซิ่งเรน์เป็นพื้นที่เสี่ยงในการเข้าเทรดเพราะว่าจากจุดนี้ราคาสามารถมู e อพก็ได้มาบู๊ดาวก็ได้นะครับบู o เทรดโลเคชั่นก็เหมือนเคยบาลานซ์เซเรียบาลานซ์เซเรียถ้าตัวเลข l o y m e n t claim วันนี้ ไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์มากนักราคาก็ควรที่จะติดอยู่ในบาลานซิ่งเรียนนี้ต่อไปนะครับโอเคเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้คือ Market อาราลสิประจำวันนี้ยังไงก็ตามก็หวังว่าจะมีผลการการเทรดที่ดีเหมือนเช่นเคยสําหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ